สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปลิ้นบ้านบึงพะเนาะ นี่ไปกับสะท้อ
สบายดีเอ้ยมืดดำเลย
ดำ
สบายดีทุกคน
มียังเฮาเอาตัวเองดำ คือแบบเฮาสิไปอันกินเป็ดทุกคน ไปกินเป็ดนำ ผู้สาว <laughs> สาวบ้านบึง หมู่ หมู่แซนมาโซนเนาะ ไปกินเป็ดน้ำเขามื้อนี้นะ ไปลิ้นบ้านบึงพะเนาะ อันไปกินน้ำนักแสดงแล้วนักแสดงนางสั้นทุกคน น้องผู้พาน <laughs> ยังสิไปบ้านบึงกำลังสิออกไปกับสะเทาะนี่เลิกโรงเรียนมาแล้ว
รถสีแดงคู่ใจของเรา
เออรถสีแดงคู่ใจ
ทะเบียนไปมีรถไฟ
มันจนบ่มีน้ำมันละ ไปทุกคนไปบ้านบึงพะเนาะ คือเฮาก็ไม่ได้เคยไปเล่นบ้านบึงพะเนาะเนาะมีแต่กายไป เท่านี้สิไปเล่นบ้านบึงพะเนาะ
บ้านอยู่เคยได้แต่ไม่เคยไปดินจะ
เออบ้านอยู่เคยแต่เฮาไม่เคยไปเล่นบ้านบึงเนาะ
มีแต่กายแบบกายไปบ้านนค่ะ
เออมีแต่กายกายมือหน้าปะค่าเลย นี่ นี่ บ่ทันออกแต่บ้านเว้ย กำลังไปทุกคนคือหมู่กับแซดมาโซนตั้งแต่วานนี้เนาะก็ว่างมื้อนี้ก็เลยว่ามื้อนี้สิไปกินน้ำเขา นี่ทุกคนเฮามาฮอดอัน โคอู้บ้านบึงแล้วตอนนี้ ก็คือแบบ <laughs> เฮาขี่รถจักรนะมันไม่เป็นตาย้านนะมันวิดไว อือหือ น้ำเสก็แห้งละ นี่ทางนี้ก็ ยาวไปลงทางนี้ก็ฮอดบ้านเวงเลย นี่ นี่ทุกคนบ้านบึงพะเนาะ มาฮอดแล้วนี่ เดี๋ยวไปเลาะหาเฮิรนผู้สาวก่อน ป้าคน เขาก็ นี่มาแงกมาทางนี้ แดด แดดกำลังแบบ แรงๆ แดดฮ้อน นี่บ้านบึงพะเนาะ หาเอิ้นผู้สาวก่อนทุกคน <laughs> จะจื้อไปจื้อเคยแต่กายกายแบบเขาไม่เคยแวะจะถึง นี่ทุกคนมาฮอดแล้วเฮิรนผู้สาวนี่ สาวบ้านบึง
ที่ว่านั้นได้ เจอหลัง
มือทาละบ่เฮา
ผู้บ่าวนะเอามาบอก
เฮาบ่มีผู้บ่าว
ได้มาเลิกประเทศตอนเช้าผู้ ขายอะไร
เลิกตอนเช้านะตอนแรกไม่ได้ไป พี่เลิศนี่นะ
ฟังเพลงกินส้มมะนาวแล้วก็
เชื่อเป็ดจ้ะ
อยู่แต่หน้าพุ่นละ
อยู่นาผู้ใดยันที่ห่างบ่มาเด้
บวยทาแหละ
<laughs> มานั่นแหละที่ฮักโซนทั้งที่ มือทาแล้วบ่
ผู้บ่าวดึงผู้หนึง
โอเคเนาะมันนี่นะ
การด้วยอะไร
ผู้บ่าวคนหนึ่งสองคนกับบีมี่เนาะ
มีมีมีผู้บ่าวผู้บ่าวเพนเด้
โทรศัพท์ก็ตาย
บ้านบึงพะเนาอุ้ยผมลง ฮ้อนขนาดเลย
นี่คือแตงโม
เอ๊ะพ่อแม่เฮากำลังไปเอา
ซื้อแล้วไหมซื้อแล้ว
<laughs> กำลังไปเอาที่ท่านมาฮะก็ไปตอนออกมานี่ออกมาพร้อมกัน
หานป้านี่
อยู่บ้านใหญ่ก็มีบ้านเวกผู้
อยู่สวนจะทง
ซื้อ <laughs> ฮะก็ไปเอาเป็ดอยู่หน้าเขาพูดแล้วทุกคนอยู่หน้า
คุณตาแหละ เอาอ้าวให้ทีละ
สาบันบึง
พี่งอเลยค่ะท่านลมที่เราได้เหอหน้าเหอทางคือบ้าน
พี่โง่เลยเขากะ
ขี้งอเด้
กับรถนี่ก็เป็น
ยังได้กินกินกับหน้าเป็นที
ทุกคนสาวบ้านบึงไปเอาเป็ดแต่ซุมเฮาบ่ไปเพราะว่า นี่แบนบักคักเลย
ที่เลยนะ มันมีสองทาง ไปลงไป
ชิเลยนะ
หาเราบ้างมูเลย
รถก็มาตีนสดซะงั้น สอดทางหน้า ไปหาบอนเป็นตีนรถก็ทุกคน
มาดูแล้ว
โอ้ย กะลักกะโลมาก บ้านบึงนี่เฮามาก็คือแบบเฮาไม่ได้เคยมาลินเด้มันคือแบบแปลกตาอยู่ <laughs> อืม เป็ด
สาว
ตาบอตัวน้อยๆนึง
ตามีเป็น
<laughs> มันเป็ดมันตัวน้อย
เด้เฮ็ดดี ไม่ได้บ่ อ่ะหนักไหม เป็นอะไรยาก
มีเลย
เล็บเท้า
อาลี <laughs> เหมือนมันยังเด็กอยู่เลย มืดนะท่อ
ที่ถูดิ
ใกล้เพื่อใกล้เปล่า
ติดต่อแล้ว จ้ะ
ใกล้โต
พี่ตี
ใกล้ตีใกล้ตีใกล้โต
ค่ะ
เขามักแบบมักผู้ทั้งทึง <coughs> ไม่ได้ดังดังพื้น
ถ้าอย่างปืนงานก็ดังงานข้างนะ
ถ้าก็มือก็ได้
มันติดไว้
อืม โอกาสท่องแก้ม แม่บักดาวกับเพิ่นว่าโอ้กูไล่ลูกเพอบันนี้แน่นอน
อืม
ป้าสงบสงบด้วยท่องเจออยู่
เออสองสองล้าน
อันนี้บอก แล้ว
อันนี้เต้ไอ้เต้ไอ้ห้ามันอันอันนี้มันออกแล้วหน้าจอยังไปโทษมันแล้ว
อันนะ
อันนี้โทรศัพท์เข้านะ
ครับอันนี้
ป้า
เลิก
นั่นแหละ
ไก่โต้
มันก็เอา
เอารถต้มเจอกันกับอะไรฮะ
เฮ็ดแล้วเลอต้มบ่หรือปิ้ง
ต้มมาแล้วมันจะไหว
ต้มเอาเนาะเออมันยังได้กินไว้
นี่เนี่ยยายมันยากเนาะมันเท่า
อันนี้นะ เยอะเข้าผม
เดี๋ยว
ต้ม ต้มชุนน้ำจำแจ่ว
นี่ทุกคนเขาไปซื้อไปหาซื้อมาแตงโม รถเขาไปเอาไปบ่ได้ มือเปื้อนมาก มีคนอยู่เถียงบ่
เออเลย
มีคนอยู่หน้าไหม ที่เราจะมันอันฉุน
พูดมาแล้วนะ
ฉุนมันไง
ย่างให้ได้เนาะ
อันนั้นบ่ ทุ่งนาบ้าน
มันคือยังมีตาย
เท่านี้แล้วเลิกเป็ด
แล้วก็ยากบีมี่ข้ามเนาะ
อืมตอนนี้สปริงก็กำลังสิ
เอาไปเยอะไหมลบขด
ลกขนเป็ด
แล้วเขาเว้าเขาเขตแล้วก็เขาเห็นถ้ำ
แม้จะมีมักได้บ่หรือเฟอเอ็ดกิน
เห็นถ้ำ
ถ้าเป็ดบ่ตายเนี่ย
แต่ตั้งเห็น
ฮ้อนอยู่นะ
ตั้งแล้วก็เขาขายโป่งอันนี้มือมันไปมุก
สามสาวลูกคนเป็ด
ยังถ้าได้ลบนางเฝ้าอยู่
แล้วป้าเป็ด โอ้ไก่ที่ห้องมันจะแซ่บเลยเนาะ
บีบคอเลยยันทำมอนี่ น้ำกำลังหอน
เจ๋งเลยอีกแล้วอี
เราบ่ยอมได้ไก่ลาวไก่พอเรา จุ่มอีกจุ่มทางนี้ทางถึง
ทอดหมด มันกินง่ายบ่เด้
เอาเอาอันเสื้อคน
หาพี่จะมาเจอได้ไหม
แต่เชื่อหม้อเลย เลยเลย
เอาไปต้มเสื้อหม้อต่อเอาไปต้ม ลูกมาแล้วเย็นน้ำอม
น้อยเด้
เย็นไม่ทำไม
จังน้อยมันมีได้โลฮะ
นี่มันหอม
อดเอา
ว้าวพี่เลยตอนนั้นนะครับสักเขาเฮ็ดพี่เลยทำเอามาเริ่มผู้บ่าวก็ไม่ได้เป็นได้ <laughs> มันเอ็นผู้บ่าวแล้วก็ไม่ได้หนาวเดี๋ยวนี้บอกทำไมเอออาบน้ำ
อาบน้ำกำลังแอนผู้เราอยู่กลางฝูงเว้ย
เยอะ
มันก็แตกต่างเลย
มันหนาวเด้ พี่เด้อจากหนาวก็ต้องหักไว้นะมันแอนผู้บ่าวไปเห็นหนาวเด้ไปเห็นหน้าใช่ไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์
เรียนเนี่ย
ฮัลโหล ฮะ เออ อะไร พี่เลิศ
โทรศัพท์โหลนเลย
เมื่อแล้ว หมดแล้วแล้ว หมดแล้ว
ฮอนฮอนนะ
ฮอนเด
เออเออ
มันก็อดเอา
เขาบอกยังอดได้
ผู้บ่าวโทรมายังอดได้
มีอยู่เด้โทรศัพท์มามื้อนั้นเฮาหาบมาแล้วมันผู้ลูกผู้น้อยมันเลย
มาเล่นโทรศัพท์เล่นนี่ติ
ตัวนี้มันคือบ่ได้
ทอดมาแล้ว
ขึ้นละ โอ้ต่อบองอ้อเนาะอีตนเด้
อีตอนจะได้เนาะ
อืมบอกให้
ว่าจะ คิดฮอดจะได้ไปเด้ คิดฮอดแท้คิดฮอดว้าเลย
วิญญาณมันจะแบบว่าหากระเยอะขึ้นหอดเลย
เป็นบ่ได้ มุงนี้เป็นจุดที่ยากที่สุด
ด้วยน้ำมันยูทูบนะ
บ่มันยากเด้หนังมือมันแข็ง
โอ้ยโอ้ย
มาแม่เอาเอาหม้ออีได้แบบนี้กัน
มามามาเฮ้ยเสียใจไหม
เดี๋ยวทำกระซ้ำเลยนะ
มาเมื่อซี่ได้เสือเขาต้อง
ค่อยบ่ได้ผิดเด้อมันโดดห่อเอง
น่าจะมื้ออื่นเช้าพวกมั้งจึงได้มื้อนี่นะ
ที่เขามาตะบุญได้เป็นว่าอันเขายังจับเอาน้ำทาง
อืม
เขาจับน้องเอ้าตอนนั้นเป็นข่าวสนึนสันเป็ดเพิ่นว่ากรุงเทพ
แล้ววันนี้ต้มต้มวันนี้นะ
นี่ ทุกคนแล้วแล้วก็สิมาล้างล้างล้างต้มบ่เอ็ดเลยต้มมาบ่
ต้มบ่
ต้ม
ต้มเอา
ล้างเลย
ขาสั้นสุดใจนี่เด้
ล้าง
น่ากระซ่านเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัว
ผู้นึงอยากกินปิ้งผู้อยากกินต้ม แบ่งครึ่ง
เออมันมันมันก็ซื้อเลขนั่นแหละที่จ้ะ
คัน คัน คันมีสองเต่าจะแบ่งครึ่งก็ได้
แม่เราก็ซื้อเลขเนาะ
คันมันมันจะเป็นตะปิ้ง
น้ำมันก็มันเลขนะ
ต้มยังได้กินไหม กูไปซื้อแบตซี่แบตพี่เลยได้
มาได้เงินแม่
ก็ย่าแล้ว
มาได้
คือไอ้ไปเรื่องอยู่ตัวนั่นก็มี
เรามันมาฮะ
บ่ได้จะกินแบบเลขเลย
สิเริ่มมีดไป
ไปขอ ถ้าไปขอกินน้ำมัน
เฮ้ยกุ้งเต้นเอามีดให้กันได้เฮ้ย
กินน้ำมันมีเยอะแยะเลยนะ
ได้ซื้อกุ้งเต้นเลยเนาะ
เธอกับลินละครนะเธอกับของกุ้งเต้น มาไม่ได้
สาวกุ้งเต้น
ไม่น้อยแม่คุณทำ อืมเพิ่งเห็นแล้ว บัคคารีว่ากุ้งเต้นเอาของโอ้
ได้ซื้อกุ้งเต้นเลยบ่นี้
เพิ่งห้องกับกุ้งเต้น อันห้องตั้งแต่ไอ้ทิพย์อันไอ้ฉันทองมาเฮ็ดบ้านเพื่อเอาของกุ้งเต้นนี่นะ
จานกล่องแล้วแหละแต่งอันนี้เพื่อนนะ
กุ้งเต้น
แต่งวิดีโอพี่เลย
ตอนนั้น ตอนนั้นเขาไอ้ทิพย์
มันปีที่ห้าแล้ว อืมบรรยากาศ <laughs> เข้าคาเปล่า
โอ้ยแต่เมื่อย
พักแล้วแล้ว อืมเก็บต้ม
เมื่อยฟัก
อืม ต้มมาค้างไว้ทาน อันนี้คือเป็ด <laughs> หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าว
เออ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 
บอกให้เลยในแต่ตอนเดียว
จะเป้เป็นคนฟากต้นผมคอยเป็นคนปลูกน้ำ
เมื่อย
ตอนนี้ก็ห้าโมงละห้าโมงแรง จนจะค่ำเนาะ เออเออเอ็ดอืม เออตอนนั้นแล้วมือกะไม่ต้องอ้อ
ยันหมามากิน
ปลาจนจะสุกเลยเป็ดนะลงแล้วก็รู้
น้ำเขามากินขนมน้ำตุ้งเต้
เอาลงเอาลง
เอ็งจุมืดอะไรฟืนนี่
ดู
กินมาที่ฮะ
กินเฮ้ย เอ็งเยอะเข้านี่
อืม
เดี๋ยวเด้อ พอมึงเว้าเธอซื้อยาสูบกับ
มันจะทน
เอาไปเถอะ หนังเฮง เอารถมาจะใช้ รถ เป็นที่เดิม
อือหือ
อืมแบ่งปันกันกิน
พี่อามเด้
<laughs> ไก่หน้าไก่ตา อืมนี่
อ่ะเธอมึงสิ
ได้ตำแหน่ง
อืม อืมขอบใจ
อยากข้าวอยากข้าวอยาก
กิน
ที่เลยโอ้
อือหือสุกแล้วเปล่า
มันลอยแล้วไปเพอไปนะ
ต้มอีบ่
เธอบอกเขาไปนำบักดา
มันเนาะเป็นนะ
ไปปิ้งเลย
เป็นอันเดียว
ไปทำบักดาวเป็นบักดาวพร้อม
แจ่วเขาต่ำแล้วบ่แจ่วนะ
ย่าง
ตำแจ่วตำเอาเนาะ แม้จะมีมักในบ่ <laughs> หรือเบอร์เอ็ดกิน
บ่เขามากดูแบบนั่งกินนอนกิน
ฟ้าเราถามถามวันนี้เขายังมีมาอยู่นอนพวกจอดรถนั่นแหละ
คนเฮ็ดนะบ่มักไปมักคนที่นั่งกินข้าว อุ้ยนะเอาลงไปเดี๋ยวนึงสุกผม
แซ่บอะไรล่ะ นี่เข็มเลือด
ชิมก่อน
เข้ม
จองไม่มีแบบคือจากน้ำข้าวปุ้น
จองไปไปเป๋ๆนะครับ
ความหวังของหมู่บ้าน นั่นนี่ตอนสิงนะ
ไปสิ่ง
มาเด้อ
งาน
ไปนั่ง
อืมกระเข้ม
โอ้ยเข้มนะแซ่บแล้ว
เข้มแซ่บ
แต่เราปุ่งเอกกับมือได้นี่ได้
อืม นางเอกปลูกมันต้องแซ่บอยู่แล้ว
เอาไปตำแจ่วก็
สาปันเว้งถ้าเป็นบีตาย
ไปไหม
อายดิ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยนะ
ไอ้สัตว์มันมือไง
อุ้ยยะเด้
มือก่อน
มาเลยมาเลย
อ่ะมือแล้วแหละ
เออมาเลยมาเลย
ตัวมันยังมีเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวทอดเดี๋ยวให้ทำมาส่งก็ได้
เออ
ติดรถก่อนก็ได้
พอดีได้กินต้องเป็น
ไปไปตำแจ่วกัน
ไปไป
นี่มันคิดฟุ้ง โอ้
บางที
โค
ต่ำแล้วเลย
โค
มาคิดบอสอ๋อ
เอออะไรไหม
ฮัลโหลบุคุจักมาคิดบดเฮ้ย บุคุจักแต่มาคิดโค
ไม่ อืม รู้จักไปกิน
เอาอันนี้อัดนะฟ้าสิเอา
โอ้อันนี้ก็หลายหลายหม้ออันหลายฝาหม้อเลย
ของเธอ
ตัดใจ
ไม่
อันนี้เข้าไม่
เอ็ด โมนแล้ววันนี้
เห็นบุญใหญ่เลยเนาะ
อะไรได้ค่ะ
บอบบี้มาคิดโคดิ
บาบุญใหญ่อาพามอนได้ไปตีบ่
จ้ามแล้วไปที่ อะกู อีพออีเหี้ย
ฝาหม้อนี่ก็ถือไปถือมาอยู่เลยไม่รู้จักว่าเป็น
อันนี้มาโค
ที่ห้ามบุญเยอะเลยเนาะ
เนาะ
เมื่อกี้โดดเดี่ยวแล้วพัน
อยากไปฟ้อน
เออหืมเออผู้เห็นว่าค่ะ
บ่อยากเต้นดอกอยากฟ้อน
อะไร
มันมีคือ ผู้เป๊ปซี่ก็ตั้งหุ้มในน้ำโค้กนั่นก็อยู่แต่ผู้กับตุกน้ำนะ
เพื่อให้อัดอัดกันเนี่ย น้องเรา ซิเกอร์มา เหยียบเขาเลย
ยืนเท้าด้วย
เต้นบ่เป็นเฮามีแต่ฟ้อน
โหน
มันบ่คืออย่าเฮ็ดมันบ่คือ
เต้นบ่เป็น เต้นบ่เป็น
เมื่อบุญมันมันจะผ่านนะมันมากไม่ผ่าน
อย่าออก ผู้บ่าวผู้บ่าว
เออ
ไอ้ใช่
แต่แต่มาคิดมาคิดเข้าเนาะสิเอ็ดอัน
เออไปแล้ว
เอาผู้สาวก็ไม่ย้ายใช่เข้าหา
บ้าน
เจ้าตับ
เขาละ
เอออ่ะผู้ใดอ่ะผู้ใด
เข้าหากันแล้วผู้สาวกัน
เจ้าปาก
เออ
หกนัว
เสื้อน้อยเซ็บน้อยเสื้อลายแซ่บหลายๆ
ไปบ้านแบ่งไส้เมืองอาสะพรแขวงสะหวันนะเขต
แต่บ้านเยอะ มันขาดเลย
พาเป็นมาตาย
สาวยูทูบเบอร์ชื่อดัง
มีอย่างเบอร์พักเบอร์ซุก
เบอร์พัก
มีเนี่ยวาวอิลาสาวไทยมันเล็ก
ถ้าเป็นมีตายโอ้ยเป็นบุญได้ล้อเลียนแล้วเว้ย
ได้แนวเว้าแล้วบัดนี้
ไม่เอาล้อนะอายผู้บ่าวนะ
มีผู้บ่าวแล้วบ่หั่น
อย่าต่ำ
ไม่มีผู้บ่าวเด้อ
อย่าต่ำแล้วได้แจวนี่
อยากเห็นให้กินแล้วได้ไหน
มีแต่ท่านนี้
งอกบ่เป้ง งอกบ่เว้าเสื้ออย่าตามค่อยกินนะ
พาอยู่แต่หายอยู่แต่หน้าพี่น้อง
ตามคือหายคือเฮ็ดอีเนาะ
หายเขียดดอก เราก็หาบ่มีผู้บ่าวเฮาก็มีมีคนแอบมักเฮาก็ยากบ่ได้
ผู้ใด
ยังบ่ฮู้เขาแอบมา เขาบ่บอก
เขาแอบอยู่
เป็นยังมากเขาอยู่แต่เขายังบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
ไปบ้านเลยเด้เนาะ
แต่ต้องมีคนแอบมากเขา
มันก็ต้องมีแหละหมดโลกเนี่ยมันก็ต้องมีแหละคนแอบมัก
แต่ก็ต้องมีแหละมึงมามากแล้วมึงมากเลย
นี่เด้อ
สาวบ้านบึงนี่คือพักหน่อยเถอะ
สาวบ้านบึงคืนพัก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแล้วบัดนี้เขาก็
ผู้พักอยู่แคมเซ่ได้เลย อุ้ย
ตักโป่งอะ
อืม หากะเยอะตักเลยนี่เนาะ <laughs> มาตั้งแต่เว้น
ห่างกันเยอะได้กินอืม
สามโมง
หกโมง สามโมง เอามาตั้งแต่สามโมง หกโมงได้กิน
กำลังตัก หมู่ก็บ่มาเลยเนาะ
มีแต่ผู้สาวสี่คน
<laughs>
โสดเด้อ
สวดบ่ สาวบ้านบึง
โสดบอ
สาวบ้านบึงพนอนักแสดงหนังสั้น นี่ <laughs> น้องกุ้งเต้น
เรา เล่าเล่าถอนโตแล้วได้
ถ้าตัวละบ่
ได้แล้วลูก
เย่
เปิดเอามาใหม่เลยเพราะบ้านมดตูดเด้
ถ้าเบิ่งแล้วบอกเขาบ้านมาตื่น
โอ้โห โจรจินเลย
หืม
โจรจินเลย
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดต้มจาน
เป็ดผู้สาวบ้านบึงนี่แซ่บเนาะ แต่
แซ่บคือคนเด้
คนคนปรุงน้ำมันจะเค็มไปหน่อยนึง
เลือดปรุงแล้วจุยเบื้องหน้าเบื้องตามันดิ อาจี้เข้าไปเลย
<laughs>
ไปเอาไว้เพื่อนนะ
ไว้
อือหือ
เดี๋ยวพออ่านได้ เยอะข้าวกัน
กำลังกินอยู่
การเยอะข้าวไหม อยู่ในผู้บ่าวเห็นแห้งอันนั้นน้อง
เห็นสีก็ชอบ จริงๆแล้วเราเป็นคนสุภาพ
บ่ ป้าติบข้าวเยอะขนาด ข้าวกับฮ้อนๆแบบ
ตัวเทศพอดีมากเนาะเอ้ย
โยจักละมาคว้า
ยิบได้ได้
หยิบเลยแหละ
ได้
อืม
มาส้มเซม
ไอ้เดี๋ยวเขากล้องนะ
โอ้ย โทรศัพท์ไปโทรศัพท์มันเนาะ
มา
ถ่ายให้ได้ก็
เข้าเข้าเธอเปียก
thank you พอแล้วพอแล้วพูดเดียวนะอาจารย์
เดี๋ยวถ่ายคลิปผมวันนี้นะ
ถ่ายคลิปและหาเงิน
ก็
มาไหม
เอาไหม
กินตัวเละ
มาไหม
อย่าลุกเว้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มาไหมล่ะ
กินเลย
เจ้าเพิ่งเพิ่งโซ่แท้ฮะ
ใจ ว่าไหม
เลย
น่าไหม
โอ๊ยเอาลูกเยอะอย่างกิน
มาเลยทุกคนมันมีบอลตั้งกล้องกินแบบนี้แหละ
กี่ อีกี้เลยครับ
อืม
มันข้าง
ตั้งได้ปะ มันแบบมีเห็นของกิน
เจ๊ป้อมไหม บ่าวเห็นแห้งกันทุก
เอ็งฟักจอยเนื้อพอบ่
พอดีแฮมให้ผู้บ่าวเบิ่ง
นี่เราเลิศนะ
เลิศ
เท่านั้นเป็นไม่ไม่เลิศ
ต่อเลย
ชื่อที่ที่เลิกเป็ดไหนบ้าง
อันนี้แรกอายุหน้าแล้วนี่
เป็ดฟรี เป็ดหลักเลย
ไปไปเอาน้องไปผ่านไป
เอาไหม
ไม่เป็นไร
มันบุกินเดี๋ยวนี้นะ
กินต้องกินสิ จะขายได้
มันบ่มีเฮล
อยากกินซีนนะเพื่อจะเพื่อจะ หอม
มันด่าดีมากนะบักอย่าง มันมี หาเขาแล้วไม่มีสัญญาณ
เธอมันละกาบ ดาว
เอาไว้ยังไม่ผิดป่า
เอิ้นกะเออ ได้ เก็บได้ มีงานกระแจอยู่มา
ยาวตาเลยสิเด้อ
โอ้ยเลิศนะซ้ำนี่
เลือดจนสองนิ้ว อ่ะเป้าก็ได้
มามา
วันกับลูก
มีเยอะเดี๋ยวเขาจ่าย
เลือดพงผัดบินได้มากกิน
จ้าไปพัดไปสิถ้ามันไปโคมาไว้
สีเข้มหน่อยนึงครับ
พูดดีๆก็
สีเข้ม
เยอะตั้งเกิดตั้งเกิดจะมันเบียร์นะ
ยังไม่ตาย
เทศกับเข้ม
หน้ากับสาวบ้านบึง
เพราะชาวบ้านเมืองมันไม่ใช่ท้อง
ประหยัดพักเลยจ้ะมันดู ไม่พักกิน
คือบีเมื่อเอาอย่างอื่นนะ
กระทันหัน
พักสลัด
ยามกินแล้ว
เออพักคือแก้ว
พัก
หอมผักโบ
มีไหม
เออมันรสส้มข้าวแบบไม่ได้ซื้อ
กี่นะคะ
กินแล้วกินแล้วไปบ่ ไปค้างหม้อใหม่
ไปทางหม้อไหม้
ไม่จะเองมือให้ข
มาตะกี้ปะเนี่ย
สามโมง
มามาเจ๊เช้า
มีแต่ข้าวเดียวกินแล้วก็ อันเมื่อตามทางเห็นทางมาส้มละกูห้ามหลัง
ำเองเอาหม้อเมื่อนั้น
ตายแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นไปโรงเรียนไปเอา
เออผ่านให้กินให้ผู้ว่ากินนี่นี่จะเจ๊งนิดหน่อยนะ เขา
มาเนาะ
โอ้เองกับตอนแรกก็ไม่ได้เห็นอาจารย์เขาสอนแต่ตอนเช้าแล้วก็มืด เอง แวะเพื่อนป้ากินข้าว
มาร้อน
อยู่บ้านเราเรา
เนี่ยมีมาที่ซื้อพวกไปทำไม่ได้
บ้าน อยู่บ้านใหญ่
ถ้าเราอย่างนั้นจะบนหมื่น จะอยู่บ้านเมฆไหม
รถบิลคอย มึงยางไปบุเขาเลย รถบิลคอย
ฉันไม่จดเดี๋ยวห้ามมาส่งอันนี้
เป็นเพื่อนข้างหน้า
มากฎหมายเนาะ เอามาฮอดอันที่ภาษาหันมารถติดแห่แล้วทำไปสู้ไป
รู้แล้วว่ามันชอบนะแต่แล้วก็นั่นเข้าไป ไป
เออมือสองคนยิง มือนะเข้าใจได้แต่ว่าไหม
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มากินน้ำเดียว ยานอยู่ ยาย
มันบ่มันคือกงมันก็โคตรเลย
ไปเชื่อกับ
ได้จะคงมันโคตรเลยนะ
โคตรอะไร
เออที่ผู้เดียวก็ได้ ตัวพี่มันให้
มันตัวมาเลย
ตาเธอเนาะ
เชื่อก็พักศีลมันศีลแบบ มีกระดูก อันนั้น ไปเห็นกับอาจารย์ห้องห้องนะไออาจารย์อ้อระเบีย อาจารย์จะละงง
ต้องมันเบ็ดฮะ
นั่งกินโค้นานแล้วเนาะเฮาก็ มันก็ใหญ่เยอะไปเลยแล้วเขาก็
อันนี้ล่ะกิน
ควรมาก่อนมาพูดนะ
เราได้กินสามคำ มันมีอันชิ้นที่มันมีมีกระดูก
กินอีกนะ กินอีกแล้วก็ยังได้ว่าบูด
นี่ แค่บ่เจ้า
อืม
แซ่บสาวมันแรงต่ำที่เหลือก็แซ่บมา
ปักหวาน
อืม เสียก็ยังเอา
ของเงินเลย ของเงินเลย
บ่มีเงินเงิน อุ้ยเอากระดูกออกก่อน
มึงไหนนะ มึงไหนนะมาจังโมง
บ่ได้ตุยได้
อันเมื่อไปกูจานนะนี่แอนโทรเซอร์นะ
อยู่เจอนะ
อยู่มันเวกฮะ
ไปเถอะ
ไปดิ
อัน
คือมื้อนั้นที่เป็นไปด่านมันบอก
บีได้ตุยได้อัน
ไม่ได้ไปห้ามไม่ได้ไป
ซื้อส่งมาตัวน้อยได้ซื้อเด
ปลอบใจตัวเอง
ห้ามไม่ได้ไปไปเท่าไหร่เพราะอย่างนี้ซิมกับตะมุ
โทรมาหาอยู่ประจานแล้วก็บินมาเลยมื้อนั้นนอนดู ขำไปแอนเจมอยขำ
ไปเราเลย
แล้วก็นอนเลยมีกล้ามาเยอะมากเลยทำอีกอะ
ไปแล้วก็ อันไปไปไปจิบแต่เพื่อบาจิปองห้าง
เออ
อืม
อืม
เออเจอสาวบ้านบึงโต๊ะแล้ว
ปวดเศร้า
หักเลี้ยมเลย
โหเศร้าเลยอันอันอาเซงมันซื้อห้ามน่ะจะพอจะจะว่าผ่านให้เนาะแล้วผ่านห้ามกับบิเข้าเจอแล้วก็อ่านไม่เธอสอง สาวน่าจะต่อเลยเนาะ
ตั้งแต่
พระเจ้ากัน บิเข้าเจอเออบัดเถอะบัดอัน
ฟังกับเบอร์มาเรื่องเลย
บัดคำคำบัดกับฟังไม่เออ เข้าใจแล้วว่ะพระเจ้า
บอกแล้วไปแล้วมา
เอาลงสตอรี่ไว้
ยังมีแฟน มากฮาเว้าคันมึงมากบางนี่ก็มึงก็ไปเลิก
จะว่ามาให้บ้านน้ำปลาผ้าปะ
มึงก็ไปเลิกบ่เรากูก็ยังมากมาโคอยู่
อันนั้นน่ะง่ายเลย
เออ
อืมที่ปองก็เยอะเกิดจะคือปี
ทุกคนจะเยอะ อืม
เพราะมันมันมันขยะ
แล้วก็สองชุด
ยังอีละ อันนั้นเยอะบีเบนโค
มาไม่เฮ้ยวะเอ็งอยู่เฮิรนโตได้ดีเลยนะ
ไม่รู้ กับป้าเพิ่นนี่กับมัน เบ้าเพื่อเบ้า
หรือว่า
อืม
อืมเคยเคย
เพิ่นนี่ก็เบ้าคือที่บ้าน
มาแม่ตัวไปไปเลยว่ะเอ็งอยู่บ้านเวกเลย เอ้าวะบัดแล้วเห็นดาวไปได้ กูลืมต้นนึง เลยก็โอ้ยคือว่าได้มูลไปสู้แล้วกัน เธอนางก่อนเธอนางก่อนเธอบอก
พอเบ้าพอเบ้าทิมทิมง่ามผัดขึ้นมีโคกขอเนี่ยมันก็มีง้อยนะ
ขึ้นไปถ่ายคลิปบอหรือขึ้นไปเล่นเลย
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปดิ และ ทีมงานอันไทยขึ้นมีครบเด้แหละค่ะแล้วเว้า
อืมทุกคนเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็มาแล้วตอนนี้
จนคำทุกคน
ตอนมานะไม่ถ่ายแบบ โอ้ย
ก็ได้กินเลย
แบบการทุลักทุเลแห้งทุกคน ขี่รถตีสอดมาแต่ อันเฉพาะขี่ผู้เดียว
ดีแต่หมู่มาส่ง
คอยน่ะมากับหมู่หมู่มาส่ง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะเฮาก็แบบสิเริ่มถ่ายคลิปแบบดุๆให้ทุกคนเบิ่งอะนะเพราะว่า กะ ถ่ายคลิปแน่ถ่ายคลิปแน่แล้วก็ไปโรงเรียนแน่นะทุกคน กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย